ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาคุยในเรื่องของการจัดเก็บเอกสารนะครับใน SharePoint นะครับให้เป็นระเบียบนะครับทำไงให้มันเป็นระเบียบ โอเค เรามาดูกันนะครับ มาดูไดแกรมก่อนนะ วันนี้จะเป็นไดแกรมตัวนี้นะครับ ที่ผมจะ demo นะครับ ก็คือจะมีพนักงานนะครับเขาเอาเอกสารเนี่ยเข้าไปในตัว Power App นะครับ ตัว Power App ก็จะสอบถามพนักงานครับ เกี่ยวกับข้อมูลของเอกสารตัวนี้นะครับ เขาก็จะถามเรื่องนี้ครับว่าเป็นของ Department อะไรนะครับ โปรเจกต์อะไร ปีอะไรนะครับ มี Security Level ไหมนะครับ มี Document Type อะไรนะครับ แล้วก็ Alert นะครับ วันที่ต้องการ Alert โอเค หลังจากนั้นนะครับ เวลาที่พนักงานกรอกข้อมูลเรียบร้อยนะครับ ระบบก็จะพาต่อไปตรงนี้เลยครับ เพื่อที่จะ move ไฟล์ที่พนักงานต้องการเก็บนะครับ ไปเก็บในพื้นที่ที่เขาต้องการนะครับ การทำแบบนี้มันทำให้การเก็บเอกสารนะครับ ของบริษัทเนี่ยมันมี structure ที่มันแข็งแรงนะครับ การค้นหาก็จะทำได้ง่ายนะครับ พนักงานก็ชัดเจนนะครับว่า เอ๊ะ มั่นใจได้ว่าเอกสารมันถูกเก็บได้อย่างถูกต้องนะครับ โอเค เราไปดู demo กันเลยนะครับ นี่ครับผม หน้าของการจัดเก็บนะครับ เวลาหน้าจัดเก็บเนี่ย ผมทำหน้า อันนี้คือหน้า list รายการนะครับ ที่ผมเก็บ log ไว้นะครับ ว่าผมลอง test ไปแล้วแค่ไหนนะ แต่ตอนที่พนักงานนะครับ ต้องการใช้จริงนะครับ ก็กดเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ เวลาที่พนักงานต้องการเอาเข้านะ เขาก็ระบุก่อนนะ เช่น เขาต้องการเป็น Finance นะครับ เป็นปี 2022 นะครับ เป็นเอกสารที่เป็น announce นะครับ เป็น Project B นะครับ เป็น Security Level A นะครับ แล้วก็มี attach เอกสารนะครับ โอเค attach เอกสารผมเอาอันนี้ละกันนะครับ เป็นคำว่า load ตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปปุ๊บอย่างนี้นะครับ แล้วผมก็บอกว่าเอกสารตัวนี้นะครับ ผมต้องการให้ใคร approve โอเค เสร็จแล้วก็กด save ได้เลยครับ หลังจากที่กด save เข้าไปเนี่ยนะครับ ระบบก็จะขึ้น status ของ job ที่ผมสร้างไปเมื่อกี้นะครับ ว่าเป็น draft นะครับ จังหวะนี้นะครับ ก็ต้องรอนิดหนึ่งนะ ประมาณ 30 วินาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนนะ <coughs> ตัวนี้ครับ มันจะมีจุดที่น่าสนใจคือตรงนี้นะครับ บล็อกเนี้ยครับ ผมให้เรียก velocity ด้วยนะครับทำไมถึงเป็นอย่างนี้ เพราะว่ามันมีโจทย์ของลูกค้าบางรายครับ เขาบอกว่า โอเค มันจัดเก็บก็ดีนะ แต่ผมจะ make sure ได้ไงล่ะว่าเอกสารที่เก็บเนี่ยนะครับ เวลาที่คนใช้เนี่ยนะครับ ได้เอกสารที่มันถูกต้องนะครับ แล้วก็ไม่มีการแก้ไขนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมเลยสร้างตัวให้มันเรียกระบบเรียก velocity ตรงนี้นะครับ ให้มีการ stamp signature เข้าไปนะครับ พอ stamp signature ปุ๊บ เอกสารเนี่ยครับ ก็จะได้เอกสารที่มั่นใจได้นะครับว่าเป็นเอกสารที่ถูกต้องแล้วก็ไม่มีการแก้ไขด้วย โอเคนะครับ เมื่อกี้มาแล้วนะครับ job มาละนี่ครับผม ก็จะมี task นะครับมาที่ตัวทีมเลยนะครับเราก็สามารถอ่านข้อมูลนะครับ หรือว่ากดลิงก์เข้าไปดูเอกสารได้นะครับ นี่ผมก็กด Approve เลยนะครับปึ๊บ เสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อย ไปดูกันนะครับ ของการทำงานนะครับ status ตรงนี้เนี่ยนะครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็น complete เห็นไหมครับ เราเข้าไปดูใน detail ตรงนี้นะ ตรงนี้ก็จะบอกว่าผม approve แล้วนะครับ เวลาเราเข้าไปดูเอกสารครับ กดตรงนี้นะครับ เราทำปุ่มมาให้เรียบร้อยนะครับ เอกสารก็จะเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราไปดูนิดนึงนะว่าเป็นเรื่องอะไรของ Finance Project B นะครับ โอเค เป็น Finance นะครับ เป็น Project B นะครับ เอกสารมาละ เห็นไหมครับ เรียบร้อย การเก็บเอกสารตรงนี้ดีมากเลยนะครับ เพราะว่า <coughs> ผมล็อกไว้หมดเลยนะครับ ไม่ให้พนักงานเนี่ยเอาเอกสารเข้ามาได้ตรงๆ ต้องผ่าน process เท่านั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าเอกสารเนี่ยเก็บได้เป็นระบบแน่นอน ต่อมานะครับ ผม set view ไว้หลายวิวนะครับ อย่างเช่น expand folder นะครับ คือเอาเอกสารภายใต้โฟลเดอร์ออกมาโชว์ด้านหน้าเลยนะครับ แบบนี้ก็ได้นะ หรืออีกอันนึงเนี่ยที่ผมทำไว้ก็คือเนี่ยครับ ผมเปลี่ยน view and year นะครับ เห็นไหมครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนวิวจัดกรุ๊ปของข้อมูลนะครับ ตามรูปแบบที่เราต้องการได้เลยนะครับ อันนี้คือข้อดีของ SharePoint ครับ ถ้าเราเอาเก็บอย่างเป็นระเบียบนะครับ SharePoint จะโชว์ข้อมูลนะครับ ในการจัดการข้อมูลที่หาได้ง่ายมากนะครับ โอเค หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ในเรื่องของตัว Solution ตัวนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ